ต่อไปพามาดูเรื่อง การทำธนาคารต้นไม้นะคะ ถ้าเรามีที่ว่างๆอยู่เราก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ โดยการปลูกต้นไม้ไว้ ใช้นะคะ อันนี้เป็นต้นส่วนใหญ่จะเป็นต้นพะยุงนะคะ ปลูกไว้เป็นแบบธนาคารต้นไม้ อันนี้เขาปลูกที่ ปากช่องนครราชสีมานะคะ ปลูกไว้เฉยๆก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย เพราะว่าดินที่นี่ดีมาก อากาศก็ดี เป็นธนาคารต้นไม้นะคะ สามารถที่จะ ในอนาคตก็เหมือนกับเราฝากเงินในธนาคาร แต่อันนี้ก็คือเราแค่ปลูก แล้วก็ดูแลเรื่องหญ้านิดหน่อย มันก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว และยิ่งต้นมันสูงๆนะคะ ต่อไปพวก หญ้าต่างๆ มันก็จะไม่ต้องดูแล ตอนนี้ก็คือดูแลหญ้าบ้างแต่ไม่จำเป็นต้องอะไรมากมาย เพราะว่าเวลาหญ้าคลุมดินอยู่ก็จะมีพวกไส้เดือนไส้อะไรมาอาศัยอยู่ ก็จะทำให้ยิ่ง อุดมสมบูรณ์มากขึ้น นี่นะคะ ธนาคารต้นไม้ ปลูกริมเขตก็ได้นะคะ พูดถึงก็คือว่าเราสามารถที่จะทำ ปลูกอย่างอื่นได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของริมเขตเราก็ปลูกไว้นะคะ ให้เป็นแนวเขตของเราด้วย แล้วก็ มันเป็นธนาคารที่สามารถที่จะเก็บเงินให้เราด้วย พื้นที่ในสวนเราก็สามารถที่จะเลี้ยงไก่ได้นะคะ เลี้ยงไก่เอาไว้กินแล้วก็เอาไว้ขายด้วย อันนี้ก็คือมีพื้นที่ให้ไก่ออกมาเที่ยวนะคะ แล้วก็มีที่ให้ไก่อยู่ โดยไก่ก็ อาหารที่ใช้เลี้ยงไก่นะคะ เราก็ประหยัดต้นทุนใช้อาหารนิดหน่อยเองค่ะ แล้วก็ เราก็ใช้แหนแดง นี่แหนแดง แหนแดงก็คือเลี้ยงปลาดุกในนี้ด้วยนะคะ เลี้ยงปลาดุกในนี้แล้วก็เลี้ยงแหนแดง แล้วก็แหนแดงตัวนี้เราก็เอาไปเลี้ยงไก่ เพราะว่าแหนแดงมีแหล่งโปรตีน ปลาดุกก็เป็นอาหารให้กับ เจ้าของนะคะ แต่ที่พื้นที่ตรงนี้ที่โคราชถ้าเกิดว่าไม่ปูตัวพลาสติกตรงนี้มันจะเก็บน้ำไม่ได้ เขาก็เลยต้องปูพลาสติกแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าข้างๆเนี่ยเราก็สามารถจะปลูกต้นไม้ เป็นธนาคารต้นไม้ให้กับลูกกับหลานแล้วก็กับตัวเองนะคะ พื้นที่มันก็จะมีมูลค่ามากขึ้นนะคะ ระหว่างที่เปล่ากับที่ที่มีต้นไม้นี่คือที่ต้นไม้นี่ก็คือจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นี่ไงคะสอง ทำเป็นโคกขึ้นมานะคะสองข้างก็คือ ปลูกต้นไม้ เป็นธนาคารต้นไม้ ต้นพยุงนี่ขึ้นดีมากเลยนะคะดูสิคะต้นพยุง นี่ต้นพยุงแล้วเวลาต้นไม้ที่มันจะแบบ เวลาอยู่นานๆไปนะคะ ต้นไม้อยู่นานๆไปเราก็ไม่ต้องดูแลหญ้านะคะเพราะว่าหญ้ามันจะไม่ขึ้นเห็นไหมคะและปลูกแน่นแบบป่าอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ย มันขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะแค่ปลูกเอง อาศัยว่าต้องตัดหญ้าหน่อยในช่วงแรกๆนะคะ เห็นไหมคะว่า ต้นไม้นี่ขึ้นงามมาก ช่วงนี้หญ้าขึ้นงามก็ตัดบ้าง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะต้นไม้มันขึ้นสูงแล้ว เห็นไหมคะว่า ต้นไม้มันขึ้นงามมากพยุงนี่นับไปเลยนะคะ มันจะเป็นมูลค่าที่เยอะมาก ธนาคารต้นไม้ ถ้าเพื่อนๆมีที่ว่างข้างๆบ้านนะคะปลูกได้นะคะถ้าเกิดกลัวเสียพื้นที่ปลูกอย่างอื่นเราก็ปลูกที่ริมเขตของเรานะคะเข้ามานิดนึงเผื่อมีปัญหากับเพื่อนบ้าน เห็นไหมคะว่าปลูกแล้วเดี๋ยวหญ้าก็หายไป พอเราปลูกต้นไม้แล้วก็จะมีพวกสัตว์มาอยู่ ทำให้ชีวิตเรารู้สึกมีความสุขนะคะ เห็นไหมต้นไม้เพียบเลยค่ะ ปลูกให้เป็นแถวเป็นแนวนะคะเพื่อสะดวกในการกำจัดวัชพืช แต่เห็นไหมคะว่าพื้นที่ที่พอเราตัดหญ้าไปมันก็จะดูแห้งๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้ ให้แบบเนี้ยมันก็จะชุ่มชื้น เห็นไหมคะว่างาม งามมากเลยค่ะพยุงนี่จะปลูกพยุงเป็นหลัก อันนี้อยู่ที่ปากช่องโคราชนะคะ ไหม อันนี้เป็นส่วนที่เขาออกแบบเอาไว้เพื่อที่จะ กักเก็บน้ำนะคะแต่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สูงก็เลย มันจะกักเก็บน้ำไม่ได้ถ้าอยากจะกักเก็บน้ำได้ก็ต้อง ปูพลาสติกเหมือนกับข้างหน้าค่ะนี้ก็เลยปลูกไผ่ลงไปแทนเลยปูพลาสติกไม่ไหว ไหมหญ้าเริ่มรกละ ไหมธนาคารต้นไม้ เก็บไว้ให้ลูกหลาน ไม่ใช่ลูกหลานอย่างเดียวหรอก เก็บไว้ตัวเองด้วย เพราะว่าเวลาเราปลูกไม้ขึ้นมานะไม้บางอย่างก็จะทำให้เกิดเห็ดนะคะ นี่เห็นไหมธนาคารต้นไม้ งามมากเลย งามค่ะ ส่วนหญ้าในสวนเราก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ โดยการนำไปเลี้ยงสัตว์เดี๋ยวพาไปดู ที่เลี้ยงวัวนะคะ เห็นไหมปลูกต้นไม้ นี่ บรรยากาศดีนะคะ ทิวเขา เราก็จัดโซนทำถนนให้เรียบร้อย ทำให้การสัญจรสะดวก หญ้าที่ขึ้นในสวนก็ใช้ประโยชน์ได้ ทุกอย่างมีประโยชน์ในตัวของมันเอง นี่ อันนี้ก็เอาหญ้ามา ทำฟาร์มปศุสัตว์เลี้ยงวัวนะคะ เห็นไหมมันมีประโยชน์ทุกอย่าง นี่ วัวที่นี่สบายใจเลย มีหญ้ากินเยอะ เห็นไหมคะว่าบรรยากาศดีน่าอยู่ น้องวัวมีหญ้าอร่อยอร่อยกิน ไม่ต้องไปหาไกลเลย ก็คือมันก็เกิดอยู่ในสวน มันก็เกิดอยู่ในตัวที่เราปลูกต้นไม้แล้วก็สร้างเป็นธนาคารต้นไม้ขึ้นมา ไม้เวลาช่วงที่ถ้าเกิดเป็นพยุง30 ปีจริงแต่ว่า ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ขายตอนอายุ30 ปี เราก็ สามารถเพิ่มมูลค่าที่ดินได้ บรรยากาศดีไหมคะ ลมพัดเย็นๆ เดินชมนกชมไม้นะคะ เห็นไหมคะพยุงขึ้นงาม บรรยากาศดี เห็นแล้วสดชื่นนะคะ หญ้ารกไม่เป็นไร เก็บไว้เลี้ยงสัตว์ได้ ไม่เน้นสวยงามนะคะ เน้นใช้ประโยชน์ใช้สอย